ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับดร.ศุภนันท์ ปอดเกต ซึ่งเป็นผู้ประกอบการและก็เป็นกรรมการผู้แทนฝ่ายนายจ้างในคณะกรรมการการค่าจ้าง ไปดูว่าเนี่ยการขึ้นค่าแรงงานขณะนี้ในมุมมองผู้ประกอบการเนี่ยมันจะควรมีความเหมาะสมมากน้อยขนาดไหนนะตอนนี้สายดร.ศุภนันท์อยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับดร.ศุภนันท์ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สมชาย ดร.เนรวันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการและก็อีกบทบาทหนึ่งคือเป็นคณะกรรมการอยู่ในการพิจารณาเรื่องของค่าจ้างแรงงานในกลุ่มของไตรภาคีความเหมาะสมของ ค่าจ้างเนี่ยตอนนี้คุณศุภนันท์ครับที่มันออกข่าวกันมาก่อนนั้นเนี่ย ความเหมาะสมมันควรจะอยู่ระดับไหน หรือ บางพื้นที่ที่มันขึ้นอย่างเช่นยกตัวอย่างปัตตานีเนี่ยมัน2 บาทมันน้อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยครับ คุณศุภนันท์ครับ
ค่ะ สุภนันท์นะคะ เป็นหนึ่งในกรรมการค่าจ้างของชุดที่
ครับ
22 นี้นะคะ
ครับครับ
ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าแนวคิดเกี่ยวกับค่าจ้างนะคะ
ครับ
ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยคณะกรรมการมีแนวคิดว่าเป็นอัตราค่าจ้างที่เพียงพอสำหรับแรงงานทั่วไปแรกเข้าทำงาน1คน
อืม
ให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ตามความเหมาะสมแก่มาตรฐานการครองชีพ
ครับ ครับ
สภาพเศรษฐกิจสังคม
ครับ
รวมทั้งเหมาะสมตามความสามารถของธุรกิจในท้องถิ่นนั้นๆ
อืม
ค่ะ
นะคะ แต่ละท้องถิ่นก็จะไม่เท่ากัน
ครับ อืม
เนื่องจากแรงงานกลุ่มนี้เป็นแรงงานที่เพิ่งเข้ามาสู่ระบบ การทำงานเป็นครั้งแรก
อืม ครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งอัตราค่าจ้างก็จะมีสภาพบังคับตามกฎหมาย ฉะนั้นที่ถามว่า
อืม
ค่าจ้างที่ขึ้นเมื่อกี้ที่บอกว่าปัตตานีขึ้น2 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
2 บาทใช่ครับ ครับ
ใช่ต้องบอกว่าสภาพความเป็นจริงคือ ในการพิจารณาปรับค่าจ้างแต่ละปีเนี้ยค่ะเรามีเกณฑ์เรามีกฎกติกาในการ
ครับ
เช่นว่า เราเป็นกรรมการค่าจ้างกลางใช่ไหมคะเราจะตั้งคณะอนุกรรมการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำในแต่ละจังหวัดซึ่งเขาอยู่ในพื้นที่นั้นๆมีทั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างผู้แทนฝ่ายลูกจ้างและก็ภาครัฐบาลเหมือนค่าจ้างกลางเลยค่ะแต่เขาอยู่แต่ละท้องถิ่นแต่ละจังหวัด77จังหวัดรวมกรุงเทพมหานคร
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะคะทั่วประเทศไทยให้เขาพิจารณาในจังหวัดของเขา
ครับ อืม อืม
แล้วก็นำมาเสนอ
นำข้อมูลเสนอ
คณะอนุกรรมการค่ะอนุกรรมการเรียกว่าคณะอนุกรรมการกลั่นกรองนะคะ
ครับ ครับ
พิจารณาก่อนตามสูตรคำนวณที่เราให้ไป
ครับ
ค่ะคณะอนุกรรมการกลั่นกรองก็จะมี3ฝ่ายเช่นกันค่ะทุกคณะจะมีระบบไตรภาคีทั้งหมด
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็พิจารณากลั่นกรองและนำมาสู่ค่าจ้างชุดใหญ่ที่เราเรียกว่าคณะกรรมการค่าจ้าง
แรงงาน
ค่ะ
ถ้าฟังจากที่ดร.ศุภนันท์พูดเนี่ยหมายความว่า คณะกรรมการจะเริ่มตั้งแต่ในจังหวัดแล้วก็ส่งมาที่ส่วนกลางถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ส่วนกลางก็จะมีคณะกรรมการอีกชุดมาพิจารณาว่าความเหมาะสมของแต่ละจังหวัดของแต่ละภาค
ค่ะเพราะแต่ละจังหวัดเนี่ย
ค่าจ้างที่เขา อืม
แต่ละจังหวัดเขาจะเห็นเฉพาะของจังหวัดตัวเองว่าควรเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะสภาพเศรษฐกิจความสามารถในการจ่ายของนายจ้าง
อ๋อ อืม ครับ อืมอืม
ซึ่งแต่ละจังหวัดจะไม่เทียบเทียมไม่เท่าเทียมกัน
ครับ
ค่ะหลังจากนั้นก็นำมาพิจารณากลั่นกรองและจึงจะมาสู่คณะกรรมการชุดใหญ่
แต่ ครับ เชิญครับ ครับ อืม
ค่ะ
คุณสุภนันท์แต่ว่าถ้าฟังจากนายกเหมือนนายกติงอะว่ามันขึ้นน้อยไปเงี้ย แล้วจะต้องไปปรับกันยังไงครับอย่างเงี้ย
ไอเนี้ยนะคะตั้งแต่มีระบบ ค่าจ้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2515
ครับ
นะคะที่มีกฎหมายกำหนด ตามคณะปฏิวัติที่ให้มีคณะกรรมการค่าจ้างเนี่ยค่ะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ภาครัฐเข้ามาสั่งให้ทบทวน
ครับ <laughs> เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ
เป็นครั้งแรก
ค่ะ
เออเออ
เลยค่ะรู้สึก
อืม
รู้สึกว่ามันแปลกแปลกแปลกหรือว่า
แปลก
แปลกมากแปลก
จะต้อง แล้วเขาใช้กฎหมายบังคับได้ไหมเออไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ต้องเป็นมติของคณะกรรมการนะคะ
อืม สามฝ่ายเออ ทีนี้เมื่อผู้นำของประเทศผู้บริหารประเทศเนี่ยออกมาติงอย่างนี้คณะกรรมการ
ใช่ค่ะ ก็
จะต้องประชุมกันหรือวางแผนอย่างไรหรือจะต้อง ปรับเปลี่ยนอะไร
ก็ต้องนำมาพูดคุยกันนะคะอย่างที่มีบอกว่าจะให้เอาปีที่โควิด
อืม อืม
ออกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงนะคะว่าปี 63-64 เนี่ยมันก็มีผลกระทบจากโควิดที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
นะคะ
ครับ
ผลกระทบจากโควิดณตอนนั้นอ่ะบางธุรกิจยังเป็นหนี้อยู่เลยนะคะและคนที่ทำงานอยู่ก็ออกนอกระบบไป
อืม อืม
แรงงานก็หายไปจากระบบ ภาคอุตสาหกรรมบริการก็ย้ายถิ่นนะคะ
อืม ครับ
แรงงานบางส่วนที่ทำงานณช่วงนั้นก็ถูกลดชั่วโมงทำงานธุรกิจ
อืม
ที่กำลังฟื้นตัวปัจจุบันนี้ก็ประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงาน
อืม
ที่มีทักษะนะคะ
ครับเพราะช่วง
แล้วถ้าปรับค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นเยอะๆเนี่ย มันก็จะมากระทบกับระบบโครงสร้างค่าจ้าง
อืม
แต่
ผู้ประกอบการเดือดร้อนแน่นอน <laughs>
แน่นอนเลยสิ่งที่อยากให้ภาครัฐ ทำเร่งด่วนก็คือเร่งพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานจะดีกว่าดึงแรงงานที่หายไปจากในระบบ
ครับ ให้กลับเข้ามา
ให้กลับเข้ามาสู่ค่ะให้กลับเข้ามาสู่ระบบให้มีแรงงานมากขึ้นปัจจุบันนี้
อืมกลับเข้ามาสู่ระบบ อืม
เป็นที่ทราบกันว่าผู้ประกอบการก็จ่ายมากกว่าขั้นต่ำอยู่แล้ว
อืม
อืม
เพราะด้วย
อืม
ค่ะ
demand supply
ครับ
ค่ะ
ความต้องการแรงงานเราก็ต้องจ่ายเขามากขึ้นด้วยเราอยากให้เขาอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
คุณสุภนันท์ถ้าดูสถานการณ์ของโลกวิกฤตเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันลุกลามไปทั้งโลกเลยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างอเมริกาปีนี้เนี่ยปี66เนี่ยเลิกจ้างสูงมากนะ
ใช่คนก็ออกไปจาก
ครับ
ระบบก็เยอะมากเพราะฉะนั้นการที่จะขึ้น
อืม
อะไรนะวาทกรรมที่จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอย่างเดียวมันช่วยไม่
อืม
ในความคิดเห็นส่วนตัวมันช่วยไม่ได้ที่จะให้เศรษฐกิจ
มันฟื้นอย่างรวดเร็วจากการไปเพิ่มค่าแรงงานแต่ว่าผลลัพธ์ผล
คงที่อะค่ะ ใช่
ผลผล
มันต้องทำควบคู่กันไปทั้งระบบเพราะทุกอย่างมันเหมือนฟันเฟืองมันเหมือน
อืม
ห่วงโซ่ที่ต้องเชื่อมต่อกันไปไม่ใช่เฉพาะแรงงานอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณสุภนันท์ในฐานะเป็นผู้ประกอบการผมถามในช่วงวิกฤตโควิด กับช่วง ต้มยำกุ้งเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยได้รับผลกระทบ ช่วงไหนมากกว่ากัน
อ๋อ ตอบตรงๆว่าเป็นช่วงโควิดนะคะซึ่งช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยพวกนำเข้าส่งออกที่จะกระทบมากที่สุดแต่ในประเทศไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นโควิดเนี่ยมันกระทบโดยภาพรวมทั่วไปทุกหย่อมย่า
อืม ครับ
ค่ะ
ทีนี้โควิด3ปีเนี่ย
ค่ะ
มันมันทำให้ตอนนี้ผู้ประกอบการเนี่ย เริ่มจะฟื้นบ้างไหมหลังจากเปิดประเทศมาเนี่ยฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าเริ่มต้องยอมรับว่าเริ่มฟื้นแต่บางคนก็ยังเป็นหนี้ณโควิดอยู่
อืม
ยังไม่หมดเลยแล้วก็พอฟื้นตัวมา ค่าจ้างแรงงานก็เพิ่มขึ้นเนื่องจากแรงงานหายไปจากระบบอย่างที่
เพิ่มขึ้นเออครับ
ค่ะ
พูดไปอะค่ะ
ครับ
ค่ะเรียนถามดร.ศุภนันท์นะคะที่พรรคเพื่อไทยเขาได้หาเสียงไว้ว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทเนี่ยในความเห็นของดร.ศุภนันท์นี่มันสมเหตุสมผลไหมคะเพราะว่าตอนนี้จริงๆไปถามแรงงานน่ะเขาบอกเอ้ยเมื่อไหร่มันจะถึง600
อืม
บาทสักทีมันเป็นไปได้ไหมคะ
ไอ้นั้นก็เป็นการหาเสียงของทุกรัฐบาลที่เอาค่าแรงมาเป็นตัวประกันในการให้
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่จับต้องได้มันเห็นตัวเลขชัดๆมันเป็นแรงจูงใจแต่ถามว่าในความเป็นจริงใครจะได้ประโยชน์กับตัวเลขตรงนี้มากกว่า
อืม
อืมค่ะอย่าง ฝ่ายลูกจ้างอะค่ะเขาเสนอมาที่600 บาทบ้างไหมคะในการประชุมกันนะคะ
เราพูดกันในความเป็นจริงเราพูดใน อย่างเช่นเราวิเคราะห์กันในข้อมูลข้อเท็จจริงที่ฝ่ายเลขาเขาก็นำเสนอว่า ลูกจ้างอ่ะปัจจุบันนี้ก็ได้รับค่าจ้างที่ไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพแล้วก็ยอมรับว่ามันน้อยแต่ในขณะเดียวกัน
ค่ะ
ในส่วนของ ถ้าในส่วนของนายจ้างนะคะผลสรุปก็
ค่ะ
สะท้อนว่านายจ้างเนี่ยมีความสามารถในการจ่ายอยู่ในระดับทรงตัวก็คือยังไม่ดีพอที่จะเพิ่มค่าจ้างถ้าเพิ่มค่าจ้างมันก็กระทบในวงกว้างนะคะก็เลยเรายึดหลักว่าให้วินวินให้อยู่กันได้ทั้งสองฝ่าย
อืม ค่ะ อืม
อืม
ในขณะเดียวกันต่อให้ขึ้นเท่าไหร่
อืมค่ะ
ภาครัฐก็ต้องไปดูว่าที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยลูกจ้างทั้งหมดเนี่ยได้ตามที่ประกาศหรือเปล่าเพราะมีบางส่วนนายจ้างก็ยังไม่ได้ไปแบบตามเลยต้องยอมรับว่ามีตรงนี้อยู่ ในความ
ใน
อืม
เป็นจริงนะคะ
ค่ะ
อืม
ลูกจ้างบางส่วนก็ยังไม่ได้ตามขั้นต่ำที่ประกาศไปเลยก็มี
ค่ะ
ครับ
ค่ะฉะนั้นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ600บาทเนี่ยที่เขาบอกว่าฟังดูดีแต่ทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยก็น่าจะเป็นจริงหรือเปล่าคะ
อืม
ตรงนั้นอยากให้ภาครัฐไป
มันเกิดยาก
เกิดยาก
เร่งพัฒนาทาง ฝีมือมากกว่าเพราะใน
เออ
ค่ะ
เราจะมีค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมืออยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่
คือถ้า อันนี้น่าจะได้
ค่ะ
ไม่ใช่ค่า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมีมากปัจจุบันนี้ถ้าเป็นนายจ้างโดยทั่วไปตามข้อมูลนะคะนายจ้างจะจ้างมากกว่าขั้นต่ำอยู่แล้วถ้ามียิ่งมีมาตรฐานฝีมืออย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
รับรองนะคะเขาก็จะได้ตามระดับ1ระดับ2ระดับ3ที่กรมพัฒนาฝีมือกำหนดนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ควบคุมเกือบทุกอาชีพ
ครับ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งครับดร.ศุภนันท์ ผู้ประกอบการเนี่ยเจอวิกฤตโควิดเนี่ยรัฐบาลได้มีส่วน ช่วยเหลืออย่างไรบ้างจนถึงขณะนี้รัฐบาลใหม่เขาได้สานต่อจากรัฐบาลเก่าในการดูแลผู้ประกอบการที่เจอกับวิกฤตโควิด อย่างต่อเนื่องหรือไม่ครับ
ถ้าถามว่าได้ช่วยเหลืออะไรบ้างในรัฐบาลที่ผ่านมาก็มีช่วยเหลือบ้างนะคะแต่รัฐบาลนี้ก็มีประกาศว่าจะลด
ครับ
ค่าไฟ โน่นนี่นั่นแต่คือลดอ่ะมันก็ลดเป็นช่วงๆระยะสั้นแต่ถ้าค่าจ้างที่มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นตลอดไปมันไม่มีการกลับถอยหลังหรือลดลงไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่ารัฐบาลช่วยไหมก็มีส่วนช่วย
อืมอืม ครับ อืม
ออกมาตรการโน่นมาตรการนี้มาช่วยผู้ประกอบการก็มีรัฐบาลก็พยายามทำนะคะ
สุด ครับ ครับ ครับสุดท้ายหาทางออกอย่างไรครับเมื่อนายกติงมาอย่างนี้
ค่ะ
ก็ต้องมาดูกันว่ามาดูความคิดเห็นของหลายๆฝ่ายว่าเราจะมีประชุมกันในวันพรุ่งนี้ว่า
อ๋อค่ะ
แนวมันจะออกมายังไงเราจะต้องมาทบทวนด้วยเหตุด้วยผล
ครับ
ยังไงกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ต้องรอฟังพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณดร.
ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ศุภนันท์ ปลอดเกตุมากครับ
ค่ะขอบคุณท่านสมชาย
ที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการขอบคุณครับ
และดร.นิลวรรณนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ